<laughs> เป็นไงมั่ง
อะไรนะ
สนุกไหม
เรื่องมันก็มีว่า
อ่าเล่ามาเลย
เดี๋ยว พี่คาโตะบอกว่าห้าม spoil พี่คาโตะจะดูพรุ่งนี้
อะไรนะ เออได้
<laughs> มันมีไอ end credit ปะ
นี่ครับ
อีกแล้วเหรอ
เอ็นเครดิตเนี่ยมันจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ
พี่คาโตะบอกว่าอย่า spoil พี่คาโตะดูพรุ่งนี้
อย่า ใจเย็น
พี่คาโตะจะไปดูพรุ่งนี้
อืม
เดี๋ยวก็มาเป็นเรื่องเลย
บอกแค่มีก็พอ
เดี๋ยวก็มาเป็นเรื่องเลย ยาวเลย จะถามอะไรพี่กระชาวะ ลืมอ่ะ ถามแล้ว
เอาไอ้นี่ให้ไปเลยดิ
เออ
เดี๋ยวลืมเดี๋ยวลืม
พี่กระชาให้
พี่ชาขา
ครับ
ให้
เอาออกจากถุงเถอะ
พี่อีทบอกเหมาะกับพี่คชา
เอาไปเล่นกับหลานเนาะ
ผ่าน คิว ซี จากพี่อีทแล้ว
เรียบร้อย
เข้าไปอีก
เฮ้ย ไม่เอารูปให้ชาเซ็นวะ แต่พี่มีปากกาเหรอ
เรามีปากกา
เหรอ แล้วกดดิ ให้เรากดด้วย
อุ๊ยกระเป๋าไหม
อีอะไรวะ
ตัวไม่เท่าไหร่กระเป๋ากระเป๋าเนี่ย
กระเป๋า ฝากความหวังไว้ที่พาวจริงๆอ่ะ มันจะ
พี่จะ
สลาใครเรียกผิด
เรียกไม่ทัน
เมื่อกี้ใครเรียก
บี เอ็ม ฮะ บี เอ็ม
อู้
ความเร็วนี้
อะไรนะ
โอ้ เป็นจันตอบพี่คาโต
มีความ
จังหวะแค่เมื่อกี้อะนะ
ใช่เจ้
ถ่ายด้วย
ไปไหม
ถ่ายถ่ายได้ปะ
กดให้
เอาเอาถ่ายด้วยนะ
เอาโอ๊กกำลังถ่ายอยู่
มาขึ้นมานะ
จ้า
พรุ่งนี้
ค่ะพร้อมนะ
ข้าว
เสร็จแล้วเจ้มาแทนด้วยนะ กล้องนี้ค่ะ
เอาหลังถ้ามันดึกแบบนี้คราวหน้าผมไม่ให้ตังค์นะ มันดึกไป
คชาเอามาดิคชาพูดอะ
อ้าว
กล้องนี้ค่ะ หนึ่งสอง
ได้แต่มันดึกมันมีโอกาสมันมีเวลาเจออีกเยอะแบบนี้มันดึกไป
พี่ชาเอาใหม่เมื่อกี้พี่ชาพูดอะ
โอ้โทษ
ถ่ายแล้ว วันละ
ให้เรายังถ่ายอยู่ไหม พี่พี่เออถ่ายถ่ายต่อเพราะพี่นุชไม่ถ่ายว่ะ อ่ะแล้วแกจะไปถ่ายต่อ งั้นก็ถ่ายต่อ อย่าพูดมากเลย ใช้แรงงานน้องว่ะ
เอาเจ๊ถ่ายหน่อย
ไปไหนครับ
ให้จุดสี่เหลี่ยมใหญ่ตรงหน้า
ให้จุดสี่เหลี่ยมอยู่ตรงหน้า
นั่นสิ
ไปไหนนะ
ไม่รู้เลยแต่น่าจะเช้าแหละ ไม่ทราบเหมือนกันว่าเขาซาววันไหน ยังไม่บอก
ต้องนี้ค่ะหนึ่งสองอีกภาพหนึ่งนะคะหนึ่งสอง โอเค
ถ่ายยัง
ได้ได้
เจ๊อ่านถ่ายให้ก๊อฟด้วย
ถ่ายให้กอกล้วยหน่อย
กล้องนี้ค่ะ
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง ให้พี่ก็จะพูดก่อน เอากล้วยตัวใหญ่อ่ะ
แกอย่ามาหน้าแก
จะให้กอกล้วยทิ้งรถก็ไม่ได้เดี๋ยวรถบุบ
ช้าแล้ว
โอ้ยร้อนด้วย ได้ไหม
นี่ใครอ่ะ
เอ้ย
กินไหม
หนึ่งสองสามบ๊ายบาย
พี่ต้องใจเย็น
เอากล้องหนูเหรอ
อ้าวกล้องไหนอ่ะ
กล้องหนูเหรอโอเค
กล้องนี้เหรอ กล้องไหนวะ
วันอาทิตย์
โอ้โห
ไม่จะไปไหน
ไป
อ๋อไปเรื่องเล่าไง
จริงเดี๋ยว
พฤหัสแล้วก็อาทิตย์
ชาชวนนาเน็กไปวันพฤหัส
นั่นเน็กไม่ว่างอ่ะครับ
เอาเหรอ
นั่นเน็กเขาดูแค่จันทร์อังคาร
ใช่
แล้ว นอนกัน ขอบคุณครับ อยากให้เล่าไหม ไม่ไม่เล่าเราไม่ได้เลย
ว่าทำไมมองกล้องกูอะ
ไม่ได้ไม่ได้
ทำไมมองกล้องกูอะแบบทำไมมองกล้องเอากล้องหนูเหรอ
อะไรนะ
มองกล้องเธอเป็นหลัก
เรื่องนมเกินพัน
พี่ชาพรุ่งนี้กี่โมง เดี๋ยว เพราะว่า
อยากให้เราตอบ
อุ้ย เห็นไหมเจ้ ฮะเห็นอะไรเหรอ
กลับบ้านกันดีๆครับดึกแล้ว
จ้า
กลับกัน อะไรนะ มาก็มาเอง
ไปนอนบ้านได้บ้างแม่ไลน์มาบอกว่าปิดบ้านแล้ว
อะไรนะ
แม่ไลน์บอกให้เข้าบ้านแล้วนอนบ้าน บ้านไม่ลาออกบ้านเหรอ
ตรงอนุสาวรีย์มีโรงแรมที่เป็นแคปซูล
โอ้แรงแรง
อะไรสวรีอ่ะ
ก็ต้องพุ่งลงนี่เลยอ่ะ
อะไรอ่ะ
พี่กระชาบ๊ายบาย
ครับสวัสดีครับกลับบ้านกัน ขับอย่างปลอดภัย
ไปส่งสิ
ฮะ
ค่าน้ำมันห้าสิบบาท
อะไรนะ
เราลืมเอาตังค์มา
เอามาสวัสดีค่ะ
มาสวัสดีค่ะ
ตามอยู่แล้วครับเวลาซ้อมหรือคอนเสิร์ตอะไร
ไม่เราไปกับพี่ป้อง
นี่เราก็ไม่ได้เห็นตอนที่ซ้อมนะ
เขาสั่งห้ามหมด
ตอนที่ซ้อม
จะมีปัญหาเลย
ไปกับพี่ป้อง
บ๊ายบายค่ะดีนะคะ
ค่ะ
พรุ่งนี้เจอกันนะ
ไม่เจอพรุ่งนี้เดี๋ยวไปเจอ
นี้ไปไหม